วารีสอร์ทนะครับ เอวาบีรีสอร์ท โรงแรมสวยมากนะครับ ติดทะเลดูทะเลสวยมากทุกคน
ไป มาชมบรรยากาศชายหาดกัน แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ไม่หาดอันนี้อันนี้หน้าสูงน้ำสูง
น้ำอันนี้น้ำขึ้น อันนี้คือไม่ได้นอน
โอ้ยน้ำขึ้นอ่ะ ตอนตอนเรามาตอนแรกชิงช้ายังยังไม่ ยังยังไม่ขึ้นมาถึงนี่ ตอนเย็นน้ำน้ำเริ่มขึ้นละ
ตอนแรกเห็นทรายเลย
อืม บรรยากาศสวยงามมากเลย ดูเรือ
ตอนนี้แบบ น้ำสูงมาก
อืม มานี่ก่อนมะ ไม่มีที่นั่งเย็นๆเลย นี่นี่มามานั่งนี่มา
โอ้โห แม่รู้ดูมีเตียงนอนด้วย
อืม
โอ้โหยังสุดอะ
มานั่งชมวิวกัน เปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกค่ะ
นั่งนี่กันจะไปนั่งตรง
อ้าว
ตรงนี้ใกล้ทะเลกว่าแล้ว
ว้าวสวยงามมาก เพียวแล้วเปลือกส้มเราต้องทิ้งทิ้งถังขยะไงครับ
ยังไม่ได้เขียน
หืม เราอยู่กันที่เอวา
เอวาบีรีสอร์ทจังหวัดตราด
ใช่
อืม
ที่เกาะช้าง
หาดไก่หาดไก่เบ้
จังหวัดอะไรแม่
จังหวัดตราด เกาะช้างจังหวัดตราด
ตราด ตราด
ใช่
ตราด
อ่าฮะจังหวัดตราด
ตราด เป็นจังหวัดที่พูดยากที่สุดแล้ว จังหวัดตราด
ตลาด
มีแมวด้วย
อืม
แมวสวย ปกติเห็นแต่แมวดำนี่แมวขาว
<laughs> ไม่ได้ซื้อ บรรยากาศทะเลวันนี้อบอวลไปด้วย
ข้างหน้าแม่เลยอันนี้น่าจะเป็นเกาะสามเกาะที่เราเห็นตอนเป็นจุดชมวิวนะ
ใช่ไง ก็หาด จุดชมวิว ไก่เบ้อะ
ไก่เบ้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
ถ้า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 แม่ใส่ชุดว่ายน้ำแม่กล้ากระโดด
เย็นๆกับพี่เพียว จะพามาชมชายหาด
แม่แม่
ไก่เบ้ที่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
เอว่า
เอวารีสอร์ทหาดไก่แบ้
แม่คิดว่าถ้าแม่มีชุดว่ายน้ำแม่คิดว่าแม่กล้ากระโดดไหม
เกาะช้าง ไม่กล้าครับ
แม่กล้าเล่นน้ำ
เพราะว่าไม่รู้จังหวะ
แม่กล้าเล่นสระไหม
ฮะ
แม่กล้าเล่นสระไหมไม่กล้า
ก็ไปอยู่อันนี้ไง กลัวกระโดดแล้วมันหลง
สระสูงร้อยห้าสิบกว่านะความลึกของน้ำอ่ะ
ใช่
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
มันยังสูงไม่ถึง
ค่ะ
เข้ามาชมบรรยากาศหาด
ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่ใช่
หาดไก่แบ้เกาะช้าง
น่าจะ น่าจะไม่ใช่สองสาม คือสู่สามที่สอง
ตอนแรกคิดว่าสูงร้อยสี่สี่เก้าสี่แปดพอมาวัดสูงร้อยห้าห้า ห้าห้า เกาะสามเกาะมีเกาะอะไรบ้างนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เพียวถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์
เพียวไม่ได้โทรศัพท์มาเหรอ
แววไหม
อยู่ใน Google ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปนี้ก็ได้
ใช
เฮ้ย ส่วยมากเลย
วิวสวยมาก เห็นพระอาทิตย์
วิวฉ่ำมา
แต่ถ้าเกิด
ก
ใช่ แต่ถ้าเกิด พระอาทิตย์ตกน่าจะสวยน่าดู
พระอาทิตย์ตกสวย
วิวฉ่ำมาก
ดูดูน้ำดิ เป็นแสงวิบวับวิบวับเลยดูนะ
ใช่ใช่
อืม
ตัวนี้เสียบตา
หาพี่เพียวลองไปยืนกับน้องหันหน้ามาหาแม่สิคะลูกป่ะ
จะไม่บังน้ำ
วิวฉ่ำมาก
ดูสัน
ประสบการณ์หาดไก่แบ้ประทับใจมาก
ครั้งแรก
อ่า ที่พักโรงแรมก็ดี ที่พักสวย บรรยากาศก็ดีมาก ๆ เลย อืม
ตอนแรกเล่นน้ำได้เพราะว่าน้ำไม่ได้ขึ้นขนาด
ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม
น้ำที่ว่าน้ำเคยสูงกว่านี้ ดูดูจากบางมัน มันขึ้นถึงนี่เลย
หาดไก่แบ้
เหนียว เหนียว
เหมียวน่ารักอ่ะเหมียวอุ้ยตามันเป็นสีฟ้าน่ารักอ่ะ
มีน้องเหมียวมาหาด้วย
เหมียวน่ารักอ่ะ
เหนียวเสียบตาเหนียวทำไม
อุ้ยเหมียวน่ารักอ่ะ
เหนียว
เหมียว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  อุ้ยเหมียวมันไม่กลัวคนเลยสิแสดงว่าคนไม่ไม่ได้ทำอะไรมัน
คุณกล้ารูปไหม
<chuckles>
ใช่
เอาดิ
แต่มันแต่ถ้าเกิดลูกจะซื้อเป็นอะไรใช่ไหม
อุ๊ย เพียว
ตบตบ ไม่กล้ารูปอ่ะ
เฮ้ยน่าจะ ไม่เห็นเลย
ไม่กล้ารูปเลย มันไม่กลัวคนเลยนะเนี่ยตอนนี้
ใช่ แต่ว่าไม่มีไม่ไม่เคยมีคนทำเลยมันแบบไม่
ปกติ ปกติเห็นแต่แมวที่วิ่งหนีคนอันนี้มันเดินเข้ามาหา
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหมียว ไม่ทำ
อื ม นอนอาบแดด
ดูแขนน้องแอร์
นอนอาบแดด
แมวหน่อย
อย่านอนอาบแดด
นั่นมันน่าจะง่วงมากกว่านอน
<laughs> มันน่าจะง่วง มันหอยอะไรแบบ
หอยแครงไหม เอ๊ย ไม่ ช หอยฝาหรือเขา เขาเรียกว่าหอยอะไรอะ
เร็วเร็ว
พอจะรู้ไหมคะ หอยอะไรคะทุกคน เกาะตามฝั่งตรงนี้
ไปแล้ว โรงแรมแรกอันเนี้ยที่แมวน่ารักขนาดเนี้ย
ใช่
ปกติไปโรงแรมอื่น
เออเออพี่เพียวเพียวเพียว
อันนี้เขาเรียกว่าแมวเถื่อน อันนั้นนั้นจะเป็นโต๊ะโต๊ะสำหรับมันแล้วเลยไหม
ใช่ โต๊ะประจำของเขา
มันเข้าไปมุดไปถึงข้างใน
อืม
แม่เคยเล่นกับจิ้งจอกกับเพื่อนจิ้งจกอะ
ดูดิมันโคตรตึงอะ ไม่มีใครกล้าทำ แมวตัวอื่นอะ นี้เป็นห้องติด ทะเล
อันนี้เป็นห้องอาหาร เออ อันนี้เป็นห้อง เป็นร้านคาเฟ
ของเราเป็น
มีคาเฟ มีเครื่องดื่ม
อันนี้เป็นห้องคืนละแพงอยู่นะ ของเราเป็นห้อง Family
อืม Family สี่คน
สี่คน
Family ครอบครัว
น้ำแรงมากอะ ดูเสียงสิ แม่ถ่ายพระอาทิตย์อยู่ไหนพระอาทิตย์อยู่ไหน
นี่ไง
ข้างบน
แสบตา ไม่ได้ใส่แว่นตามา
เดี๋ยวเพียวแววแว่นไหม
หือ
พวกแววแว่นนะ
นั่นน่ะ เดี๋ยวก็ได้ไปกินข้าวแล้ว
อีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวไป
บรรยากาศหาดไก่แบ้ค่ะ สวยงามมาก
หัดเดี๋ยว
อืม
แววแว่น
วิวฉ่ำมาก หือ ไปไหน
วิวสวยมาก
โอเค มาปิดไลฟ์
สำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับเจอกันไลฟ์หน้าครับคนดูไลฟ์กี่คนเนี่ย
วิวฉ่ำ